เชิญมาปลุกเสกในวันนั้นเปิดพลังจักรวาลให้
ครับสวัสดีครับ FC วันนี้เรามาดูอาจารย์จับพลังมาด้วยกันนะครับ พระครูกายแก้วนะครับ
อันนี้โอเคเลยค้าขาย
มาขายดีไหม
เหนียว
หนังเหนียวมีไหม อยู่ปืนไหมอยู่ปืนไหม
พลังจักรวาล
อาจารย์
ยิงไม่ออกไหม
กัน
จับพลัง
ระเบิดกัน
อาจารย์นิวัฒน์นะครับ
ระเบิดได้ไหม นะ
อะไรนะธนวัฒน์ใช่ไหมครับ
กันกระสุนได้ไหม กี่เมตร
อาจารย์ธนวัฒน์นะครับ
5 เมตร
กำลังจับพลังตรวจสอบให้กับ
6 เมตร
FC อยู่นะครับ
7 เมตร
ก่อนจะส่งเข้าพระประกวดก็ตรวจสอบก่อนนะครับนี่ครับ
อันนี้พิธีใหญ่ไง 8เมตร
ประมาณพศเท่าไหร่
อาจารย์ธนวัฒน์จับพลัง
ที่สร้าง
ธนาวัฒน์ดูนะหนึ่งวัดปี ของปีต้องคุณไปคำนวณเอา100 ปี120 ปี124 ปี124 ปี สมเด็จโตท่านเสียแล้วหลวงพ่อเงินเข้าไป
พิธีวังนะ
ภาวนาเยอะเดี๋ยวก็จะรอด นี่
หลวงพ่อเงิน
ปู่ทวด
ตามตำราเขาบอกว่าสร้างในวัง
ปู่ทวด
ก่อนที
สมเด็จโต่
สร้างที่วัด
อันนี้ของสมเด็จโต สมเด็จโตสร้าง
วัดบางคลาน อันนี้รุ่นแรกๆเลยประมาณ
สมเด็จโตสร้าง ปลุกเสกในวัง อันนี้สมเด็จโตสร้างปลุกเสกในวัง ปลุกเสก120 ปี
เจ้าสัวดูดิ
ร้อย แล้วปลุกเสกในวัง
เนี่ย มันบอกว่ามันเป็น immersion เลยนะ
150 ปี 155 ปี159 ปี
อืม
159 ปี
ไปขอตกมาเรียบร้อยหมดแล้ว
รัชกาลที่สี่
นะ
ของรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้า รัชกาลที่
อือหือเดี๋ยวเจ้าสัว
รัชกาลที่ คุณถามได้หมดอ่ะ
เจ้าสัวจะเอาเหรอ
นี่หลวงปู่เทพมีไหม
เดี๋ยวก่อนนะ
หลวงปู่เทพเข้าไปปลุกเสกของสมเด็จโต
ไปใส่คู่กับแฟน
เธอสี่ท่านน่ะที่เชิญหลวงปู่เทพได้คือ
เนี่ย อันนี้มันไม่น่าเชื่อนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวไปขอส่งแป๊บนึง
สังฆราชสุไกเดือนหนึ่ง สมเด็จพระจันทร์โตสองหลวงพ่อเงินสาม
ไปเอามา
หลวงปู่สุขสี่ แต่ยุคนี้ สินแสธนวัฒน์เชิญพลังของ หลวงปู่เทพมาได้มาเปิดพลัง เปิดเกจิให้ท่านได้เป็นเกจิที่เปิดพลังจักรวาลให้ท่านได้เพราะเราเชิญมาไง เพราะเรารู้จักเชิญมาคุณก็เปิดได้
100
159 ปี159
การที่สี่
มันเป็นของเก่าดูไม่ได้อ่ะ
รัชกาลที่สี่ อันนี้ปลุกเสกในวังหลวงของรัชกาลที่สี่159
นะ
ปี เห็นไหม
อาจารย์ครับ
สิ่งเล่นลับ
องค์ต่อไปครับ
นี่นะ
ครับผม
50 บาท
ครับผม อาจารย์ดูว่าเก่าแค่ไหนอะไรยังไงทันยุคไหม แคล้วคลาดหรือจะบูชาแบบไหนนะครับ
นี่นะเดี๋ยวพลังมีไหม อันนี้มีครับ
มีพลัง
เราจะถามอายุนะ
ครับผม
เดี๋ยวเจ้าสัว
100ปี
เดี๋ยว
150 ปี 150 ปี
อันนี้ไม่รู้ติ๊กเอาป่ะนะ
อันนี้150 ปีนะ
เจ้าสัวเอาไหนเนี่ย
400 ปี
นี่สัวเจ๊
อันเนี้ยผมเอาอันนี้แหละ
550 ปี เป็นของวัด
ฮะ
ผมเอาอันนี้แหละ
ที่ไหนนะอยุธยาไหม
โอ้เจ้าสัวติ๊กจะเอา
ทางอยุธยา
เพชรอิมมันนะ เดี๋ยวดูดีดูดี
วัดพญาตไหม
ไม่เป็นไร
วัดพญาตอยู่อยุธยา
เดี๋ยวก่อนนะ
วัดพญาตนะ
ที่ผมเห็นนะผมชอบที่ว่าเป็นรูปหัวใจ
หลวงพ่อกันไหม
นั่นน่ะจริง แล้วหมดแล้วหมดเลยด้วยนะ
หลวงพ่อกันเหรอ
เจ้าสัว
ครับ
เนี่ยอย่างสวย
วัดพญาต
ครับ
เนี่ย
ของวัดพญาตนะ
อันเมื่อกี้เดี๋ยวติ๊กส่งให้นะ
มันไม่ได้400ปีแบบนั้น
อันนี้ก็ ทับทิม
นี่150 105 100 กว่าปี
อันนี้เขาบอกเซฟ
150
ไม่ถึง 400 ปี
เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ถึง เนี่ย150 ปี
มา400 ปีไม่ถึง
400 ปี
อ่า
400 ปี
เดี๋ยวติ๊กส่งให้
ผมสอนให้กระเบื้องเคลือบอะไรพวกนี้นะ
เนี่ย
ครับ
ให้ดูน้ำเคลือบ
ให้นะ
ครับ
น้ำเคลือบ น้ำเคลือบมันจะเป็นสีม่วง
ครับ
สีม่วงอะนะ แล้วดินมันจะเก่าแตกอะ การแตกนะ แตกเป็นร่างแหเขาเรียกร่างแห เป็นเหมือนน้ำตาลอะแตกเป็นน้ำตาลเล็กๆๆๆอะ
ครับผม
นี่เราเรียกเคลือบเก่า
เจ้าสัวดูตรงไหนบ้างเนี่ย
องค์นี้ก็ 100 กว่าปี
100 กว่าปีถือว่า
แต่อันนี้
ครับผม
ใช้ได้
มันเป็น
ครับ
ก็
เลยนะ
แคล้วคลาดหรือดูเป็นไอเป็นยังไงครับจะมาบูชาแคล้วคลาดหรือว่าเป็น
อะไรนะ
เหนียว
อันนี
สายไหนครับสายเหนียวหรือสาย
้ถ้าเจ้าสัวเอานะ
สายเหนียว
เนี่ยเห็นไหมคนรู้เขารู้ว่า
แคล้วคลาด
แคล้วคลาด
ก็นั่นนะสิ
เมตตามา
เมตตา
ก็เนี่ย
อันนี้ครอบจักรวาล
ก็นั่นนะสิติ๊กเอา
อืมครับผม
อันเนี้ย
สายครอบจักรวาล
ถ้าเจ้าสัวเอาสองอันนี้
อันนี้มีอีกไหม
ได้หมดเลย
ไม่มีแล้ว
แต่ได้หมด
ครับผม
พุทธคุณได้หมด
ครับผม
แต่ว่านี่เพชรหลุดนะ
ได้หมด
มันไม่ใช่จะดีหมดนะเพชรหลุด
ขอบพระคุณมากอาจารย์ครับ
เห็นไหม เสียเงินแล้วสบายใจ
แต่นี่ไม่หลุดนะ
ครับผม
ใครทำได้แล้วก็เราก็เก็บความรู้ได้
ครับผม
เมื่อกี้ไอ้สายสมเด็จอ่ะโอ้โห มันรู้สมเด็จไปหมดเลยมุมนี้มุมนี้ฮะ
ส่งให้ค่ะ
สุดท้ายมันก็ต้องมาเสียตังค์
ครับ
เพราะเสียตังค์แล้วมันสบายใจไง
ครับผม
ถ้าเสียตังค์แล้วสบายใจ
พลังหยุนหยางของอาจารย์ต้อป่ะคะ
ได้ดูได้ครับ ไม่เสียตังค์ก็ดูได้ครับ ได้ได้ได้
ได้ถ้าเป็น
ได้ครับ
พวกกัน รู้ให้ฟรี ก็คิดตังค์ไม่ได้
อาจารย์ดูให้ฟรีอยู่แล้วครับ
อันนี้โอเค
นี่
คุณเสียแล้วสบายใจ
ครับผม
ได้รู้เลยว่าพุทธคุณเป็นหลักวิทยาศาสตร์นะ
นี่ติ๊กเพิ่งไปเอามา
ครับผม
พิสูจน์ได้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์
เจ้าสัวถ้าอยาก
องค์นี้เรียกว่า
ไม่ใช่ไสยศาสตร์
นี่นะแอปนี่นะ
องค์นี้ไปเลี่ยมขึ้นคอได้เลย
เป็นของ
มันชื่อ
ครับผม
เดี๋ยวนี้พุทธคุณเป็นหลักวิทยาศาสตร์หมด
ครับผม
ไม่ได้มาคุยเรื่อง
ต้องโหลดใช่ไหมพี่
ครับผมนี่ครับ
ไสยศาสตร์
ต้องโหลดค่ะ
ขอบคุณมากอาจารย์ตรวจให้เรียบร้อยผ่าน
อะไรนะ
บูชาได้เลยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ชื่อ ล็อกอะไรนะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ
50 บาทนะ